ค่ะอายก็ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะ ที่เลือกที่จะย้ายเคสจัดฟันมาที่คลินิกทันตกรรมมายเดนท์ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆเลยค่ะ ชื่ออายค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีค่ะ เคยมีปัญหาฟันงุ้ม แล้วก็ฟันตบลึกด้วยค่ะ มีโครงหน้าที่ใบหน้าคางสั้นด้วยใช่ค่ะ เคยจัดฟันอยู่ที่ที่หนึ่งประมาณ สอง ปีค่ะ พอหลังจากเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยสนใจที่จะตัดเหงือก เป็นคนที่มีเหงือกเยอะมากๆ ก็เลยแบบโอเคอยากตัดเหงือกแล้วก็เห็นว่าที่นี่เออมีตัดเหงือกด้วย แล้วก็บริการที่ดีอะไรแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจลองมาตัดเหงือกก่อนค่ะ พอตัดเหงือกเสร็จปุ๊บโอเค บริการของคุณหมอที่นี่ดีมากๆ แล้วก็ตัดเหงือกดีมากๆ ก็เลยแบบตัดสินใจย้ายมาจัดฟันที่นี่เลยด้วยดีกว่า เอ่อเรื่องฟันตกลึกค่ะ แล้วก็เรื่องคางสั้นอะไรแบบนี้ค่ะรูปโครงหน้าอะไรแบบนี้ ก็เลยให้มีแผนการรักษาตัวกล่องสีม่วงตัวนี้ค่ะ เป็น อี เอฟ ค่ะ เพื่อปรับขากรรไกรให้ดูดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะที่คลินิกก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะเปรียบเทียบกับคลินิกนี้แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอที่นี่บริการดีมากๆเลย การแนะนำบริการอะไรแบบนี้ดีมากๆ ส่วนเรื่องราคาอะไรแบบนี้ คุณหมอก็ชี้แจงก่อนที่เราจะตัดสินใจรับแผนรักษาใช่ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการจัดต่อได้จนเสร็จประมาณปีนึงค่ะที่คุณหมอชี้แจงมาถือว่าเร็วมากๆเลยทันใจมากตอนนี้ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มีฟันตบลึกใช่ไหมคะ พอหลังประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ย ก็คือฟันตบลึกเริ่มหายแล้วค่ะ ก็คือเริ่มเป็นปกติสบฟันได้ดีขึ้นแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาฟันตบลึกเหงือกเยอะ หรือว่าอยากจัดฟันต่างๆนะคะ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ มีบริการครบวงจรจริงๆค่ะ อายแนะนำเลยค่ะ